สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้คือไม้ตียุงอัจฉริยะนะครับที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวพร้อมเปรียบเทียบกับไม้ตียุงที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับในรุ่นธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อ KAMISAFE ครับตัวนี้เนี่ยใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้ไฟแรงมากๆนะครับแล้วก็ จุดเด่นๆของรุ่นนี้เลยนะครับนอกจากไฟแรงเก็บแบตเตอรี่ได้ดีแล้วนะครับก็คือเอ่อ ตัวนี้เนี่ยความใหญ่เขาจะสูงกว่าทั่วๆไปนะครับอย่างไม้ตียุงทั่วๆไปนะครับความสูงเขาจะอยู่ที่จากต้นจากหัวจุดจุดเท้าเนี่ยนะครับความสูงเขาจะอยู่ที่ห้าสิบสองเซนแต่รุ่นนี้นะครับความสูงเขาอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนนะครับแล้วอีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือความสว่างครับของ ไฟ black light ที่เอาไว้ล่อยุงล่อแมลงตัวนี้เนี่ยสว่างกว่าเยอะเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่หลอด black light มาถึงหกดวงนะครับในขณะที่รุ่นทั่วไปเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณสามดวง สามถึงสี่ ดวงเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเวลาเราปิดไฟมืดนะครับโอ้โหจะเห็นชัดเลยว่าตัวนี้สว่างกว่าเยอะแล้วพวกแมลงนะครับพวกยุงเนี่ยเวลาเราปิดไฟแล้วเนี่ย เรา แมลงเนี่ยเขาจะมาเล่นกับไฟยุงเนี่ยจะมาเล่นกับไฟ black light แล้วมันก็จะดังแปะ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 นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสาธิตวิธีการใช้ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานไม่ยากเลยนะครับภายในกล่องนะก็จะมีไม้ตียุงหนึ่งอันนะครับมีแท่นชาร์จหนึ่งอันพร้อม สายชาร์จนะครับสายชาร์จเนี่ยเราก็เอาไปเสียบกับช่อง ยู เอส บี ที่บ้านเรามีเลยนะครับนี่เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไป ฟึบ แล้วเราก็เอาไปเสียบช่อง ยู เอส บี นะครับแล้วเราเวลาเราจะชาร์จนะครับเราก็สามารถตั้งได้เวลาชาร์จสามารถเลือกปิดไฟก็ได้หรือว่าจะเปิดเป็นไฟ ล่อแมลงด้วยก็ได้นะเวลาเราชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จไปได้ด้วยแล้วก็สามารถล่อแมลงล่อยุงให้มันเข้าไปช็อตแปะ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 นี่ได้เลยนะครับไฟตรงนี้ขึ้นบอกสถานะนะครับว่าตอนนี้เราเปิดไฟ ล่อแมลงอยู่นะครับถ้าเกิดเรา ตรงนี้มันจะมีทั้งหมด สามจังหวะนะครับจังหวะแรกคือปิดนะครับจังหวะแรกคือปิดจังหวะที่สองนะครับก็เป็นแบบไม้ตียุงทั่วไปเวลาเรากดมันถึงจะติดเห็นไหมครับนี่เอ้ยเมื่อกี้น่าจะมีแมลงเข้า โอ้ มีแมลงเข้าจริงด้วยดูดิ เห็นไหมตัวเล็กๆ <laughs> ตีโดนเลยนะครับแล้วก็จังหวะที่สามนะครับ เป็นจังหวะที่ไฟที่มีไฟล่อแมลงขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้คือเราไม่ต้องกดแล้วเราไปตีได้เลยแปะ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 รุ่นนี้แรงมากๆเลยไฟแบบเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมดังมากเลยตอนแรกผมว่าจะเอาไอ้นี่มาช็อตให้ดูนะเมื่อกี้มีแมลงเข้าพอดีเลยดูดิดังมากเลย ไปอย่างนะครับโอ้ แรงดีแล้วก็ เดี๋ยวผมเอาเอาอีกรุ่นหนึ่งมาเทียบให้ดูดีกว่ารุ่นธรรมดาธรรมดามาเทียบให้ดูดีกว่ารุ่นนี้เนี่ยปลอดภัยนะครับปลอดภัยกับมือเด็กมากนะครับจับเจ็บอะไรนี่ไม่เป็นไรเลยนะครับผมจับลูบไม้ให้ฟังเลยนะครับ ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเขามีตะข่ายป้องกันอีกชั้นหนึ่งตะข่ายเหล็กป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดาทั่วไปให้ดูนะครับ อ่ะอีกจุดหนึ่งที่ลืมบอกไปว่าจุดเด่นของเขานะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีค่าบอกสถานะแบตเตอรี่ให้ชัดเจนมาก เพื่อนไม่เห็นปุ่มพวกนี้ไหมครับพวกนี้เป็นปุ่มบอกสถานะแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่อย่างตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่สองจุดนะครับ ก็คือตอนนี้แบตเตอรี่มีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าขึ้นไปที่เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวนี้มันจะมีไฟกระพริบบอกด้วยนะว่าควรจะชาร์จแล้วนะครับ ถ้าเต็มร้อยจะก็จะขึ้น สี่ จุดนะครับ ก็จะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าบอก บอกสถานะ ส่วนไม้ตียุงธรรมดานะครับ ก็จะไม่มีบอกอะไร ก็จะมีก็จะบอกแค่ไฟ เห็นไหมครับ นี่คือไม้ตียุงธรรมดา เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบให้ดูความใหญ่ก่อนนะครับ ว่าทำไมรุ่นนี้ถึงเจ๋งกว่าทุกๆรุ่นในท้องตลาดที่ผมบอกตัวนี้เนี่ยเป็น Ultimate และเป็นรุ่นที่ดีที่สุดปัจจุบันนี้แหละดูนะครับความใหญ่ เห็นไหมครับความใหญ่นะตัวนี้สูงกว่าเยอะเลยนะนี่นี่เอามาเทียบชั้นซ้อนกันดูนะครับ นี่ ชัดเจนนะครับว่าสูงกว่านะครับ นี่วางได้ไหมเนี่ยวางมันจะหล่นไหมนี่นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ใหญ่กว่าหน้าก็ใหญ่กว่าครับหน้าเพราะฉะนั้นเวลาหน้าใหญ่กว่าเนี่ยโอกาสที่เราจะตีโดนยุงเนี่ยสูงกว่า นะครับโอกาสที่จะตีโดนยุงสูงกว่าใหญ่กว่าสูงกว่าประมาณสามเซนนะครับเมื่อกี้ผมวัดแล้วแล้วนอกจากที่ผมบอกว่ามันใหญ่กว่า สูงกว่าเนี่ยน้ำหนักดีกว่าเยอะนะครับน้ำหนักเนี่ยแต่ว่าผมจับเนี่ยผมจับเนี่ยรู้เลยน้ำหนักอยู่แต่เดี๋ยวเราจะเอา กิโลมาชั่งดูนะครับกิโลมาชั่งดูว่าที่ผมรู้สึกเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะ นี่เปิดไฟอ่ะอีกอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ก่อน ดูไฟสีม่วงดิ ต่างกันเยอะนะความสว่างเห็นไหมครับไฟสีม่วงเอาไว้ล่อแมลงเนี่ยอันนี้เพื่อนๆดูนะนี่คือความสว่างของอันนี้ อันไหนเยอะกันครับโอ้โหเห็นชัดมากเดี๋ยวปิดไฟไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองปิดไฟที่ร้านให้ดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยกลางคืนเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วแบบ สว่างดีนะทำให้ยุงทำให้แมลงไม่เข้านี่ปิดไฟนะครับ สว่างไหมอันนี้ไฟหลังบ้านยังเหลืออยู่อันหนึ่งนะนี่สว่างมากนะครับในขณะที่ย่อธรรมดาตามท้องตลาดนะครับนี่แค่นี้เอง ชัดเจนไหม โอ้โหห่างกันเยอะเลยนะนี่แค่นี้เห็นไหมครับส่วนอันนี้ขนาดนี้เนี่ย นี่ให้อยู่ใกล้ๆกันอันนี้ยิ่งชัดเลยอันนี้ยิ่งชัดเลยนะครับว่าอันไหนสว่างกว่ากันน่านะครับแต่ตัวนี้ก็มีราคาสูงกว่านะแต่ว่าโอเคครับตัวนี้กับคุณภาพนี่ถือว่าคุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมจะเอากิโลนะครับกิโลดิจิตอลเนี่ยที่ร้านมีกิโลดิจิตอลจะได้เห็นชัดเจนเนี่ยมาชั่งกันให้ดูกันเลยนะครับว่าที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาดีเพราะว่าแบตเตอรี่เขาใหญ่นะครับแบตเตอรี่เขาใหญ่ แล้วเขาเก็บไฟได้เยอะนะครับพอเก็บไฟได้เยอะเนี่ยแล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับช็อตแรงกว่ากันเยอะเลยเออเมื่อกี้ลืมลืมช็อตอันนี้ให้ดูนะครับว่าทำไมรุ่นนี้มันสู้กันไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช็อตให้ดูนะอันนี้จะดังปิ๊เบาๆนะส่วนอันนี้ เปรี้ยงได้ยินไหมได้ยินไหมต่างกันนะ เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักตัวนี้ก่อน ตัวธรรมดาก่อน นี่ตัวธรรมดา เห็นไหมต้องปรับกล้องไหม ตัวนี้เนี่ยชั่งได้ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ก็สามขีดนะครับถือว่าสามขีดตัวนี้คือตัวธรรมดาทั่วๆไป นะครับ ที่ขายตามท้องตลาดส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมโอ้โหค้นคว้าหามากว่าจะเจอนะครับ สุดยอดมาก ดูนะเมื่อกี้สามขีดนะ ตัวนี้ สี่จุดศูนย์ห้า นะครับ ต่างกันต้องหนึ่งร้อยกรัม ต่างกันเยอะมาก อันนี้สี่ขีดเลยนะ โอ้นี่ครับ แสดงว่าผมไม่ได้รู้สึกไปเองนะครับ จับนี่รู้เลยจริงๆ จับนี่รู้เลยจริงๆครับว่าว่าน้ำหนักของตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ต่างกันตั้งร้อยกรัมครับ ยังไงจับก็รู้อยู่แล้วครับ ไฟแรงกว่านะครับ แล้วก็มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ไฟสีม่วงนะครับ ชัดเจนกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็อยู่ได้นานกว่าแบตเตอรี่อะไรหนักกว่า เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมบอกแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นว่าประสิทธิภาพสูงสุดตามท้องตลาด คือปัจจุบันเนี่ย ยี่ห้อต่างๆที่ออกมาทำไม้ตียุงเนี่ย ที่ผมผ่านมาเนี่ยมีเป็นสิบสิบแล้วนะ มีสิบมีมีสิบกว่าแบรนด์นะครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์ที่ออกมาเนี่ยอาจจะแข่งขันเรื่องราคากันเยอะมากทำให้คุณภาพเนี่ยด้อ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 ยลงมา แต่ตัวเนี้ย เขาไม่แข่งขันราคา เขาบอกว่าราคาเขาเนี่ย อาจจะอยู่ในระดับปานกลางนะ มันไม่ได้แพงสุดหรอกครับ แต่ว่าตัวนี้อยู่ในระดับปานกลาง สามร้อยกว่าบาทอันหนึ่งนะ เพราะในขณะที่อันพวกนี้ร้อยกว่าสองร้อยอันนี้สามร้อยกว่าบาท แต่ว่านะครับ แต่ว่าคุณภาพเนี่ย โอ้โห คุณภาพนี่ดีมากเลยนะครับ ความแรงน้ำหนักอะไรเงี้ย แล้วก็ความใหญ่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆซื้อตัวนี้ไปนะครับ จะไม่ผิดหวังเลย จะไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าอันนี้คือรับรองเลยนะ เพราะว่าใช้มาเยอะมาก ใช้มาเนี่ยน่าจะเป็นสิบแบรนด์แล้ว ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์สูงสุดแล้วครับว่าดี แล้วไฟแรงนะครับ แล้วไฟสีม่วงเนี่ยสว่าง อยากให้เพื่อนๆเอาไปใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ย รีวิวไม้ตียุงกันมาก็เยอะแล้วนะครับ แต่ว่าจบที่ตัวนี้เลย ปัจจุบันนี้นะ จบที่ตัวนี้เลยว่าตัวนี้เนี่ย โอ้โห มันได้ผลน่ะ แล้วไม้มันใหญ่ แล้วน้ำหนักมันดีอ่ะ คือ ชอบชอบตัวนี้ครับ อยากจะให้เพื่อนๆเอาไปใช้ราคาเนี่ยที่ต่างกับ ยี่ห้อ ถ้ายี่ห้อถูกๆในปัจจุบันเนี่ยร้อยกว่าบาท ขึ้นมาหน่อยก็สองร้อยกว่า ยี่ห้อเนี่ยสามร้อยกว่า อาจจะแพงกว่าเขาสักร้อยหนึ่งหรือไม่ถึงร้อยนะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยดีกว่าเขาสองสามเท่าตัวเลยนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้เป็นไม้ตียุงอัจฉริยะนะครับของ KAMISAFE นะครับ นี่มี พี่ เอกไทยบรรลือฤทธิ์ด้วยนี่ <laughs> เราประกันเนี่ยนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์นี้ด้วยนะครับ สินค้าแบรนด์นี้ค่อนข้างจะดีครับ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบรนด์ที่เน้นราคาถูกนะครับ เป็นแบรนด์ที่เน้นสินค้าคุณภาพนะครับ แบรนด์เนี้ยทำเกี่ยวกับพวกนี้เขาเก่งนะ พวกไฟฉาย พวกไฟคาดหัวแบรนด์เนี้ยเก่งเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ย เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่ใส่มาในนี้เนี่ย มันถึงทนไง มันถึงทนแล้วมันก็ น้ำหนักดีมากนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการสั่งซื้อไม้ตียุงอัจฉริยะของ KAMISAFE เนี่ยนะครับ สามารถสั่งมาได้ที่นี่นะครับ สามารถสั่งมาที่ร้านไฟฟ้ารีทงเม้งของเรานะครับ เรามีช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ ชื่อช่อง Mister Plug Review ผมชื่อ Plug นะครับ แล้วก็ Line ก็ add เบอร์นี้ได้เลยเบอร์ Line กับเบอร์โทรเป็น Line เดียวกันนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันคือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ศูนย์ ห้า ร้านเรานะครับ ร้านเราจะส่งสินค้าทุกวัน แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางสำหรับสินค้าพวกนี้มีเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ สั่งกันเข้ามาได้นะครับ พร้อมรับออเดอร์สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ